สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับ T by
T by T
T นะคะ ชื่อว่าเพลง
Good boy gone bad
ใช่ ตื่นเต้น
Good boy gone bad
มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อนอนใน
อุ้ย
ดงขยะเงี้ยเหรอ โอ้โดนโอ้โดนสูบเหรอ
อุ้ย ขยะสูบอู้
อ๋ออ๋ออ๋อ ฝังงี้เหรอ อ๋อ ร้ายๆนะโยนแรงๆอ๋อแผง
เออ อุ้ย
อุ๊ยอันนี้ดูแรงอยู่นะ MV ดูแบบว่าแนวแบบแบดแบดตามชื่อเลย่
โอ้ ใช
อุ๊ยแต่ดีนะ
จากที่เคยเป็นแบบคนไม่ดีโดนทำร้ายจนแบบ ร้ายเลย ฉันจะไม่ยอมเธออีกต่อไป
อุ๊ยมึงแต่ MV ดูสวยอยู่นะ
สวย
มันดูลึกลับดีอะชอบ โอ้ อ๋อยดวงตาข้างหลังด้วยอะ
เออโอ้ว่ะเพิ่งสังเกต
มองไปเจอพอดีตกใจ
อุ้ยยอนจุนใส่หมวกคือแบบ
Star
ยังเท่อะขนาดเห็นหน้าไม่ชัดนะ
Star
โอ้ เฮ้ย
มาแนวแบบว่าแบบ ดูมีความแบบมืดๆดักๆหน่อย
โอ้ วีชอบชุดเขียวดำอ่ะ
โอ้
โน วิ
อ๋อ
ดู อุ้ยน้องเหมือนแวมไพร์เลยอ่ะ
อ๋อ
คุณแคร์ลูก โอ
โอ้
้
อ้าว โอ้บาดเจ็บ อืม
inner แต่ละคน แสดงปัวปังปัวปัง
นะ ถ้าไม่แอบแซบ โยนอะไรลงไปน่ะ
อุ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เท่มากแต่ว่าชุดก็คือฟรุ้งฟริ้งมาก
เออ
<laughs> contrast กันสุด โอ้
โอ้
โอ้น้ำตาไหลพราก แล้วพี่สลา
อุ้ย Love is alive โอ้ลูกอุ้ย ใครทำน้องกูอ่ะ อุ้ย
อ๋อ อ๋อหรือว่านี่ไงความรักก็คือทิ้งลงไปเลย
อุ้ย โอ้
ดูจิตอยู่นะ
ย
ดูมีความจิตอยู่นะ
น้องแสดง inner นำจุนลูก บอนยูสวยมากลูก
เหมือนนี้นี่เปล่าบอกว่าอีผู้ชายดีๆที่มีอยู่อะก็คือโดนฝังไปแล้วตอนนี้ก็คือเป็นแบดบอยอย่างเงี้ยเหรอ้
โอ โดนทำร้ายมาจนตัวเองต้องร้ายอ่ะ
เออ มันต้องมีความแบบว่าสู้คนมันต้องแบบว่าแบบโดนรังแกแล้วก็ต้องสู้ความแบบว่าแบบมีความดำมืดนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
ยังดีมา ก ดักดาวเลยตอนดู MV ลุ้นมากเลยนะ
เออเออ
คือด้วยความที่แบบมันไม่ได้สดใสอย่างเงี้ยพอมันมองมาแล้วมันลุ้นอะแล้วมันมีความอึดอัดเล็กๆตอนดูว่าแบบมันจะไปยังไงวะนี่อย่างเงี้ยมึง
อืม ดีนะเขาออกแบบ MV ให้แบบเหมือนมันแตกต่างจาก MV ตัวก่อนๆทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันได้รสชาติแปลกใหม่ของศิลปินวงที่เคยเห็นมาเออ
มันแปลกใหม่เรื่อยๆ มันดูไม่เบื่อเนอะ
มันดูแตกต่างอืม
จริง โอ้ดีอ่ะแต่ละคนการแสดงสีน้องสีหน้าปัวเพลงดีมากเลยท่าตรงท่าเต้นนะคะก็ลุ้นมากว่าตอนแรกไอ้ฝั่งอะไรวะน้องโดนดูดลงไปอ่ะ
ใช่ คือเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนตัวเองในเวอร์ชั่นเก่าที่แบบว่าอยากจะทิ้งไปแล้วอ่ะแบบว่าคือไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าแบบ
เออ อืม อืม
สู่ไปเลย
ใช่กลับมาเป็นคนใหม่
อืม
ในแนวเป็นแบดนะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนละกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ